พระคาถาคืนดี พระคาถาคืนดีบทนี้ ท่านว่าผู้ใดที่เลิกกับแฟนหรือแฟนเลิกกับเรา แล้วอยากให้คืนดีต่อกัน ท่านให้เขียนชื่อตัวเราเองกับแฟนของเราไว้ในมือแล้วสวดภาวนาพระคาถา นั้นเป็นเพียงวิธีการและเคล็ดลับต่างๆ เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ชีวิตคนเราย่อมมีทั้งสุขและทุกข์ละคนกันไป ช่วงไหนที่รุ่งเรือง ท่านให้รีบตักตวงความสุขไปพร้อมกับใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วแต่กรรมและเวรของแต่ละบุคคล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นามานังสมาโล ยุตตัตโถ ยุตตัทธนาโล โหติสัมภโว อนุปทิฏฐานัง วุตตโยคะโต นะทานะทา หิตังเทวัง นะระเทเอหิ ปูชิตัง นะลานัง กามปังเกติ นะมามิสุขชิตัง